สวัสดี FC ทุกท่านนะคะนี่กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เมื่อคืนขุนทองนอนตรงนี้นะคะ เผื่อเมื่อคืนเราถ่ายไปแม่ๆอาจจะมองไม่เห็นนี่ค่ะควาญรักปล่อยขึ้นไปหาพี่ขุนแล้ว เดี๋ยวพาไปดูค่ะ พี่กับน้อง เดินวนทั้งคืนเลยยิ่งได้ กินวัวนี่โอ้วิ่งไม่หยุดเลยนะคะน้องขุนทองโอ้ ไปไหนลูก อยู่กับพี่แล้วจะวิ่งออกมาจากพี่ทำไม ฮะ คือตอนเช้าเขาจะปล่อยวัวนะคะปล่อยวัวออกมาทางนี้พอดี ขุนทองก็คึกโอ้แน่แน่แน่ ทำเป็นจะเหยียบกระมังอีก ไอตัวเล็ก มาหาพี่ขุนมา แน่แน่พี่ขุน แน่แน่ ยกขาใส่น้องทำไม โอ้ แน่ดูค่ะไม่พอใจเราดูทำ โอ้ตื่นมาก็อาบน้ำแต่เช้าเลย <laughs> เดินมาหาพี่อีก พี่ขุนดูขวัญรัก โอ้ เดินไปเป่าน้ำ แม่ เป่าได้3 รอบแล้วก็เดินมาหาพี่ แน่ คุณนี่ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะสองพี่น้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ พี่ก็คึกแต่เช้า น้องก็ตื่นวัว รักพี่มาก เป่าลมใส่ปากพี่ เราเดินไปเดินมาทำไมนี่คุณทองนี่ หิวหญ้าหรือเปล่านะ เราจะเดินไปกินหญ้า อ้าว ทำไมเขาเอาหญ้าหนีผม หนูไปกินกับพี่ไปกินหญ้ากับพี่ขุน อ้าวไม่กินอีกนะคะ ไอตัวเล็กเป็นอะไร นี่นะคะหญ้า พอปล่อยโซ่ออกให้เดินก็สบายเลยค่ะคุณทอง ชอบเดินอยากเดินอยากสำรวจครับ ถูพี่ ดูคุณไม่ขยับออกพี่คุณบอกรำคาญเจ้าตัวเล็ก ดูนะคะเขาจะเดินไปไหนอาแกะเลย เดี๋ยวพี่ขุนตื่นเช้ามากินนมก่อนลูก ขอบพระคุณไวตามิลของคุณแม่อรวีนะคะ ที่เมตตาพี่ขุนเนาะ <laughs> พี่ขุนกับน้อง คุณขอบคุณครับ ขุนทองกินไม่ได้เด้อ น้องทองกินไม่ได้ น้องขุนทองกินไม่ได้นะครับ <laughs> หิวนะครับ หิว อ้าวทำไมไม่ให้ผมกินทำไมให้แต่พี่ ทำหน้าทำตา อร่อยครับ ดูหน้าพี่ขุนคืออร่อยมากโอ้ดูขุนทอง โอ้พี่กินอะไรอร่อยจังเลย พี่ขุนกินอะไรครับทำไมทำหน้าฟินแบบนี้ครับ แซ่บครับแซ่บครับ ตื่นเช้ามาก็กินนมก่อนเลย นู่นขุนทองมีกล้วยนู่นพ่อเอากล้วยมาให้ พอเรียกไปกินกล้วยขุนทอง ถูพี่อยู่ คุณจะรำคาญเด็กน้อยแล้วพี่ขุน พ่อปล่อยเจ้าเด็กน้อยมาทำอะไรพ่อ มากวนผมแต่เช้าเลยนี่ นั่นเตะดินใส่หญ้าพี่ขุนแล้วโอ้ บาดดินใส่หญ้าพี่ทำไม อร่อยไหมครับ โอ้ครับอร่อย ขอบคุณเวตามิวของคุณแม่อรวีนะคะ ที่เมตตา พี่ขุนเงินกับน้องขุนทองนะคะ ดูยืน โอ้พี่ขุนได้กินอะไรมันหอมๆแหละพี่ ขุนกินอะไรไม่รู้หอมๆ ขุน เล่นดินแล้ว ไปหาพ่อ กินกล้วยกับพ่อ กินกล้วยลูกไปกินกล้วย แน่ ลีลาเยอะ เล่นกับพี่ดีกว่าครับ ท่ายืนเขา มันทำ ท่ายืน ก็เช้านี้เรามาอัปเดตให้แม่ๆได้ชมนะคะ ว่าพี่น้องสองขุนอยู่กันยังไงเนาะดูพี่ขุน อะไรของพี่ขุน ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ